ตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากฝายขาด ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะ เพราะว่าน้ำมาภายใน สามสิบ นาทีเองค่ะ เก็บอะไรไม่ทันเลย ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะ แบตก็จะหมด ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่เก้าด่วนเลยนะคะ ตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ ทุกหลังคา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พี่ยินคะในช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักสะสมน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนภาพของความเดือดร้อนมีให้เห็นในทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะแต่ทหารของเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะพี่ยิน
ค่ะวันนี้นะคะเราจึงพาทุกท่านไปรู้จักกับกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยค่ะเตรียมความพร้อมทุกสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะตามที่ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะจึงได้สั่งการให้มีการจัดเตรียมกำลังตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งมีการจัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะออกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้น้อยที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแต่ละกองทัพภาคค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมซักซ้อมแผนทั้งในด้านกำลังพลจากกองพลพัฒนานะคะทั้งมณฑลทหารบกหน่วยทหารและหน่วยแพทย์ทหารในพื้นที่ค่ะพร้อมยุทโธปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้มีการตรวจสอบแผนการปฏิบัติให้รัดกุมรวมทั้งติดตามข่าวสารเฝ้าระวังพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติตลอดจนประสานการปฏิบัติกับจังหวัดอย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งการดำเนินการที่กล่าวมานี้นะคะก็เพื่อให้เกิดความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทันทีค่ะโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือหรือการร้องขอจากประชาชนนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติอุทกภัย วาตภัย ภัยอื่นๆหรืออุบัติเหตุทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ
ค่ะและเมื่อใดที่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะประสบเหตุต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหมายเลขโทรศัพท์ดังนี้นะคะส่วนกลางและกรุงเทพมหานครค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก สี่ แปด ถึง เก้า ค่ะสำหรับภาคกลางนะคะ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก ค่ะภาคเหนือ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง แปด ห้า เก้า และภาคใต้นะคะ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุเพศภัยด้านใดนะคะ ในทั่วพื้นที่ของประเทศไทย ทหารเราพร้อมเสมอที่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณ เพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
วันนี้พิราบคาบข่าวยินกับแป้งลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ